อืม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ขาตั้งกล้องนะครับ แบบ tripod สามขาครับ ของ weifing นะครับ weifing นี่ครับ ตัวนี้ครับผม โดยที่ผมซื้อมาจะมี นี่ด้วยนะครับ เป็นกระเป๋านะครับ ใส่ มาดูในส่วนของขาตั้งกล้องกันครับ ตัวขาตั้งกล้องนะครับ นี่ เป็นแบบ tripod สามขาครับ มีระดับน้ำให้ด้วย นี่มีระดับน้ำให้ด้วยนะครับ ใช้งานง่ายครับ นี่ครับ โอ้สูงมาก นี่ครับ เป็นแบบพับนะครับ ยืดให้สุดอึ๊บ อึ๊บโอ้สูงมากครับ นี่ น้ำหนักเบามากครับตัวนี้ นี่มีที่ห้อยด้วยนะครับ ระดับน้ำครับ ที่ระดับน้ำ นี้เรายังสามารถปรับระดับได้อีกนะครับ นี่เป็นที่ปรับระดับครับ ปรับระดับ ความสูงได้อีก โอ้นี่สูงจะถึง โอ้สูงมากครับ โอ้ประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบห้าครับ โอ้สูงมากนี่ ก็หมุนลงครับ เป็นระบบเฟืองนะครับ มีฟันเฟืองอยู่นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับเวลาหมุนจะเป็นฟันเฟืองนะครับ มันขึ้นลงเป็นเฟือง ระดับได้จากตรงนี้อีกนะครับ เป็นระบบเฟืองนะครับโดยในระบบเฟืองนี้มันจะดีอย่างตรงที่มันจะไม่รูดนะครับ ง่ายมากครับใช้งานง่ายมากตัวนี้ นี่ครับ สามารถล็อกได้อีก ถ้าเราได้ระดับต้องการเราก็หมุนล็อกได้ครับ ถ้าเรายัง แต่พอเราไม่ล็อกมันก็ไม่ไม่นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบเฟืองครับ อันนี้เดี๋ยวลอง มาลอง ในส่วนของ นี่ครับนี่ ปรับขึ้นลงครับ หน้ากล้องครับหมุนออก นี่ครับยกขึ้นยกลงได้ เราได้ระดับแล้วเราก็ล็อกปุ๊บ เรียบร้อยครับ นี่ตรงนี้จะมีระดับน้ำให้ด้วยจะบอกระดับน้ำว่าเราได้จุดกึ่งกลางหรือยังครับ สวยงามมาก อันนี้ ในส่วนของตัวนี้ นะครับก็จะพลิกได้ครับ นี่พลิกได้จะเป็นแนวนี้เก้าสิบองศาครับได้เก้าสิบองศา นี่ครับ โอเค นี่นะครับ ใช้งานก็ง่ายครับนี่ครับเปิดออกมาปุ๊บ นี่ครับจะมี ในส่วนของตัวนี้ครับใส่กับ ด้านท้ายของตัวกล้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ในกล้องกันดูนะครับ นี่ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ล็อก อืมนี่ เปิดปุ๊บออกมาเลยครับนี่เป็นสปริงนะครับ พอเราใส่ปุ๊บก็จะดีดเข้านิดนึงแล้วเรากดปุ๊บล็อกเข้าไปนี่ครับแน่นมาก เดี๋ยวผมจะลองเอากล้องมา ใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ลองใส่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ง่ายมากครับนี่ ใส่ ลงไปปุ๊บ แล้วก็หมุนครับ พอตึงมือแล้วเราก็กดลงไปนี่ ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ตัวกล้องมาใส่ ปึ๊บ นี่ครับ แน่นมากไม่โยกเลย ไม่โคลงเคงครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ล็อกลงไป แน่นมาก สวยครับ ยี่ห้อ weifing weifing นี่ครับแล้วก็เป็นกระเป๋ามีกระเป๋ามาให้ด้วย ดีมากเลย แล้วมีที่หิ้วครับอันนี้เป็นที่หิ้วนะครับสามารถหิ้วได้ นี่ครับ ไม่โคลงเคงครับ ยอดเลย สะดวกครับเวลาจะใช้งานก็พับเก็บ เวลาจะย้ายสถานที่ หรือว่าจะหิ้วอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่หรือไม่ก็จับนี่ครับ หนักเบาครับ นี่ในส่วนของพื้นนะครับขาพื้น ของขาพื้นจะเป็นยางครับ แล้วก็ปรับองศาได้ครับเป็นพุชชิ่งยางปรับองศาได้ ดีมาก สำหรับพื้นต่างระดับอะไรเงี้ยเราจะสามารถ วางได้ โดยไม่มีปัญหานะครับ อืมใช้งานง่ายมาก สวยงามมากครับราคาก็ไม่แพงครับลองไปดูได้ตัวนี้ผมสั่งจาก ในอินเทอร์เน็ตมานะครับ